กราบสบายดีจ้าพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุคนเด้อ กินข้าวอยู่เฮือนยาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวสวยพี่น้องบ่แม่นข้าวเช้าดอกคันสิว่าข้าวเช้าก็สวยแหละ
ข้าวเช้าอยู่ข้าวสวยแล้ว
เอาเพลน 4 โมง
กับหยัง
หลายอยู่เด้
อันนี้ขวาแมงซ้อนพี่น้อง
อาหาร
อันนี้ปิ้งไก่ อันนี้อ่อมปลาดุก อันนี้ต้มปลานิล อันนี้แจ่ว
อย่าขี้ป้า
อันแจ่วขี้ปลาเนาะ อันนั้นแจ่วปลาแดกเนาะแบ่งกันเด้อคนละถ้วยเด้อใครจะเอาถ้วยใดก็ได้
ลืมตัวจำปลาน่ะอยู่ในตู้ไปเอาพัก
อีนางเอาถ้วยนี้เด้อ
อย่าลืม
ม่วงถ้วยนี้ซะ คนละถ้วยอ่ะ บักทิ้งเนี่ยแจ่วขี้ปลาบักทิ้งนี่
เฮ้ยครับเอาก็บ่กินดอก
เอาอยู่บ่ตัวจำ
อ๋อพดแล้วก็ทงนะ เงินจากละเนี่ยนะ
ยันมันแล่น
บอก
เขาเดินทาง
แม่นดอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
เขาเฮ้ยเขา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
กินข้าวเที่ยงบ่นี่
พักอันพักรถไฟฟ้าหักพักอันเนี้ยอื่นบ่มีพักอีเด้อ พักสลัดอันนั้นไปเอาแล้วอยู่ส่วนโบสไปเก็บอีกลืม
น้ำมาที่หาเลย
กินที่ชอบ
โอ้ไม่นั่งทางซิงเหรอ
ไก่โพดตี
ห้องร้านนั่นมันเอามาสั่งในตู้
หยัง
ไปลุกแล้วมันจัดต้มมันนะมันลงใส่พริก
เขากินไปลงคุยผมก็กินขัวมี
เออบอกกินแล้วเนาะ
โอ้ย
ขนม
ป้อนข้าวเบิดบักลายลายนี่
หลาย
ปูป้อนข้าวเลย
มีปานเลยพี่น้องเอ้ย
ไปลงกันง่าย
มีปานเนี่ย นั่งแล้วเพื่อน
เอาสลักไว้ได้เมียเบาไก่
เอาไก่ได้เมียฝรั่ง
ลงไปกับอัน ยายแล้วก็
เนี่ยเจ๊ดำ
เพิ่นห้องไอ้อ้วนกินอันขัวมี
อืม
กินขัวมีไหมกินขัวมีน้ำยากะเซยอยู่เลยเธอที่สอง มายางว่า นางก็ไปโลดบัวบ่หมดกอง แล้วก็ กินบ่อันนี้
ไอ้อ้วน
อ้วนบ่กิน
ห่อเธอที่หนึ่งบ่กิน
มีมันก็ มีขวกินนะพระเจ้า มันอยู่ตลาดพวกกิน
กินไหนที่ซื้อกองเลยมันสลัดเนาะ ไอ้น้าขนมให้มันเต็มกองเลย
สบายดีป่ะลุง
มันเห็นขนมโคมามันเห็นใครจะเอาขนมมาโป้งไว้มันก็ฮุบเอาเมิดขนมนำมาไว้ แม่ต้องให้กินขวมีแล้วก็จนตื่นเอ้าเมื่อฮุบเอาไรแต่มันก็ฮุบเต็มไปมันสิเมื่อบัดนี้มันเอาไห้ผู้โตให้กินขวมีเลยเด้มันเอาไห้เมิดกองนะเออเนาะแล้วว่า <laughs> สงสัยมันตอบแทนเราก็จะงงแล้วก็ หัวเลย
มันตลาดได้อ้วน
มันหวานเนาะ
ขนาดรถมันยังได้หรอ ปลาระโดปลาระโด
อืม
เอื่อยว่าอีน้องไปแล้วลูก เอื่อยนะบ่จ้า
สวยลายเลยพี่น้อง
มากินข้าวป้าตัวหวาน
มาถูก
ยังคู่น้อยตัวน้อย อ่ะมาสิป้อนอีกมา อ่ะนางลงเอาตาย
เสือก็
สบายดีกล้องลูก
ส่งก็สิส่ง สบายดีบ่ลูก
อืม
จะกินน้ำหยัง
เอาไหม
น้ำสปาย ขอบคุณขอบคุณ
นี่มากินข้าวนี่
อิ่ม
ใหญ่
งั้นนะ
ใหญ่ยกถ้วยสด
กินน้ำเป็นไงนะกิน
ต้มเขียด
ตุ่มเขีย
ต้มเขียด
เออผักนี่แหละ
ของขวดใช่ไหม
โอ้เสียดายมันเย็นเนาะ
ไปคุยได้ บอกว่า
แม่ลูกตุ้ย พอเที่ยวอะ พอเที่ยวมาเต้น
อืม
ตักเอาใหม่
น่าเศร้าไหม
คนหนึ่งอ้วนนะ อ้วนกินขนมกินนมนั่นนะแต่ดังเหรอ
คุยเรื่องหาชนะเบิก
ไม่เที่ยวเต้นนะ
บอก
เขาจึงเห่เบิดแหละ นะ จะเอาไว้บนนั้นไป จะมีตักเอาไว้ไป
น้ำสบายไม่ใช่น้ำธรรมดา
ใหญ่นะเราบีบเอาหน่อย
น้ำเปล่าลูก
น้ำเปล่า
ตัวจะแล้วฮะ
น้ำเจ้าสลัดสลัดนี่จะมีดอกร่วงอะไรวะ
เอ้ยยั่วให้หายก็หาย
เมียไม่ได้อีกอ่ะ
วันนี้กินสลัดเลย
ถ้วย
แม่ได้แบ่งน้ำสปาย
แล้วที่หมกเห็นไหม
ตั้งน้ำให้แม่กินได้ไหมตั้งสีเก่าไหมบีน้ำแม่กิน
เฮ้ย
บกจำปาบอก แกะมันอันจำปา แกงปลาเนี่ย กินเด้อเนี่ยเจ้าขี้เกียจอาหารเด้อเนาะ อ่ะหยัดใช่ใช่ใช่ครับนั่นนี่โต๊ะเขาเลย นั่นก็
เจ้าได้เลย
จอยยังเรือสา
เนี่ยจอกนอกกับมีลูกจอกอยู่หันนะ
แบบคือเอื้อย ต้องคนกินโจ๊กเว้ย
สงสัยยังไม่ได้เปิดห้างนะพี่น้องไอ้มือนี่
มีฝุ่นปีนี้บ่มีฝุ่นใส่พักเพราะพัก
เบิ่งส่ง
พาไปเที่ยววะ
บ่ใหญ่
เพราะว่า
มันบ่ได้หลีใบมันเหรอ
ลูกค้านะครับสิไปอันนั้น
มันก็อันไหนอยู่มันก็งามอยู่
บุญถัดโพนเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิไปสัตว์โพนนี่ที่ให้แซมมี่กับแบงค์มันอยู่น้ำยา เฮาสิไป
บอบอบอบ
ฮะ
อบอ อะ กินในแม่น้ำนะ
คันอยากไปไทยน้ำน่ะ บอกต้องฟังความเด้อ ฮะ สิฟังความอยู่
อืมเขาอยากไปนะ ใช่แล้วบอกแอบเพิ่นเราหลินเนาะ
บักอ้วนแอนวันได้พี่น้องนะ เหยาะได้บอกได้ นี่กูเหยาะเนี่ยพี่น้องนะ
เขาไปซื้อกระแลมกับห่านได้ก็คือห่านนั่นเปลี่ยนห่านก็ไม่ได้ หายว่ามันบอกคือกัน
เอาใส่ไหมพักไหม นี่ไปพักเลย
ทำมาคุณอาเป็นอ้ายใช่ไหม
อืม
บ่แอบ
หัวสูงใช่ไหมอ้วน
ไอ้สมอยเป็นหัวหน้าของโรงเรียนได้เนาะ
ขนาดของปหนึ่งนะ
ทุกคนละวัดใช่ไหม ติดป้ายบางใหญ่ คนหนาห้องในโรงเรียนนะ
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยเนาะ
คืออยู่ดอกเหรอ ทางคือกะ
เขาคือกับ
ยาที่ไปใส่ยาไปขายมะขามเขาไปนั่ไปโลด กลับมาก็เหรอ จะมีเหรอ เมื่อโลดเอาสิไป พอสิไปน้ำยา
อืม
ข้าวหนึ่งแลน้ำก้นมัน คือไกลแท้เนี่ย ไกลแล้วมันบ้านสุดเห็นไหมวะ
ไปอยู่บ่
เพื่อนไอ้เรื่อง
ไปยัง
ไปปลาหลุดกินอ่ะถ้ามาคือบ่มีรถวะ บัดค้าเมื่อยาคือมีรถเปิดมา แค่ยาขี่ไปจอดไว้แล้ว
พ่อไปจ่ายงะ โง่โง่
เอ้า
เอาก็แล้วอ่ะ ว่าดอกสลาอะไรแล้วอย่างห้าแล้ว โง่โง่แล้ว
ย่อให้ได้ยินบ่
เอาไปดู
เหมือนอะไรได้กินโง่ตื่น
โอ้ย
โง่ตื่นอีกแล้ว
มาหาต่อเห็นบ่
ตอนเราโย่ว่าเห็น
เอาไปเห็นเหรอ
ให้เหตุก่อนจำปาน แต่เลย ใครสื่อวะ
ในปลามันสีมาสดเนาะ
เอาหัว
ตอนนั้นมันหอมก็ซื้อปลาตายมาหน่ะบัว
คือมือใส่ตู้เย็นไว้ขึ้นหนึ่ง
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
แบบ
เนื้อมันบ่สด
เนื้อมันเละ
อืม
อืม
ต้องเห็ดสด
อันนี้บริตายตัวเขาไปซื้อ
แล้วหมอยนะ
ไปตลาดว่านี่เขาก็แน่
เรื่องน้ำหมักอันนี้แหม อ้อมบ่
แกงอ่อม
เอาอยู่เพื่อนนี่ บ่ได้เห็นอันนี้เด้เถื่อได้
แกงเรือทางบ่
อ๋อออมที่พ่อทั้งคุ้มก่อน
พักมันคมให้
เออพูดเคยน่าจะกันเนาะ
คนก็กิน
พักในสวนทำแบบนี้ถูกชนิด
เรากลมจะได้มีห้างก๋วยเตี๋ยวบ่
ไปถ่ายคลิปมือคืนนี่เด้บอกเขาจะเห็นวัดใหม่นะมันทางลงมาแบบสูงๆนะมันมีหัวขึ้นไป โดดลงมาโดดลงมา เอาโดดยังคนที่ถ่ายคลิปโดดลงมาเอาขากูมาอยู่ที่คุมบ่แล้ว หลายเนาะ
มียังบ่ลายเลย
ลงตอนเทตอนลงมาบ้านนะแห้งไรต่อแถวสองแถว เทในห้องหนึ่งข้าวเดียวข้าวเดียว
ดีทำมาคืออะไรเนาะ
ที่กันคนบ้านเฮากันมง
หากว่ามันไม่ได้เป็นสะพังได้ หากความเห็นนะจ๊ะน้ำกัน หากทางความว่านี่คือสิบเห็นน้ำกันนี่ได้
ก็คัดกันตลอดนะเพื่อน
หากเห็นได้ ความว่าคือสิบทำมาคือ
ผมแนวไฟใช่ก็ผ่ามือเนาะ ต้องคัดค้านกันหมดแล้ว
เฮ็ดนั่นแน่ยำ
หัก
เป็นนั่นแน่เห็นนี่แน่
ลงเลือกตั้งขนาดไหนเอาทิ้งน้ำเด้อ เจ้าสืบทิ้งลงไปเด้อเลือกตั้งน้ำเข้าบ้าน
เอาบ่ได้ดอก บ่ทันประวัติดีแท้
เขามาเขาลงซื้อมาสมัยหนึ่งเลยบ่
เขาลงชื่อไว้สมัยหนึ่งเลย
ไอ้หมอ นี่เด้อมาว่าแต่บ้านบ้านนี่ เนี่ยไอ้เนี่ยไปยังเป็นผู้บ้านบ้านใหม่ได้
เอาเมียเลยเด้
สอนมากันมาวัน แม่เนี่ยเขาไป ขุดนะ เขาไปเปิด MP3 เอา
ดีสิ เขาคือบ่เปิดแล้วซะ
เขามีอัน
มองมันขึ้นไปขึ้นเนาะมองก็
ที่ไปเปิด
มองมัน
MP3 เอาอะไรกันมันก็ล่างมาหลุดแล้วห้องไผ่ เขาไปขายวัดเลยคุณ
ก่อนมันมีมันก็มา
เขาไปเปิดในน้อง
เอาไว้บ่ฮู้เด้ว่ามองมันมีบ่มี
ทั้งหมดมันมีร้านก็เอามาเลย ตายมาหนึ่งหัวเขา
ผู้สาวเก่าทิ้งหนังขาย
เมื่อกี้เนี่ยผู้สาวเก่าเพิ่นบัดนี้ผู้สาวเก่าสิ่ง
บ่มาหรอก
เพิ่นขี่รถมาจอดเจือกอะไร ไอ้โง่โง่โง่แล้วก็ปีนก้นแล้วก็โง่ไปแล้วเห็นไก่มาดิ
มาในห้องไผ่
ก็
งง
โอ้ยลูกตะมุนนั่นน่ะ
โอ้
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาบาควรนะพี่น้องเนาะเอาวางใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งกันสุขทุกคนพี่น้อง
ก็ขายเป็นกิโล
รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ น้องมีเงินทอง สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สวัสดี
เองเลย
มาปิดไงวะ
12